โยธานารู้กับลุงพานิชวิศวกรที่น่าภูมิใจ เจคนที่คลีที่ความรู้ใหม่ๆพาเราไปสร้างสรรค์วิศวกรรมโยธามาสร้างสะพานทอดยาวสู่ฝัน ยึดมั่นหลักการสร้างเส้นทางไกล วิศวกรโยธาชี้นำไปสร้างฝันให้เป็นจริงดังใจหวัง วิศวกรโยธาแข็งแข็งประสานทฤษฎีทุกแขนง ลุงพานิชชี้แนะแนวทางขั้นการพัฒนาสร้างสรรค์เรื่องงานโยธานารู้กับลุงพานิช
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพานิช วุฒิพฤกษ์นะครับวันนี้รายการโยธาน่ารู้ก็มาพบกับท่านอีกครั้งนะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นที่ เป็นปัญหาแล้วก็เกิดขึ้นทั้งในภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับแล้วก็วิทยากรที่ผมเชิญมาคุยด้วยในวันนี้ท่านก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวนะครับได้ทำการวิจัยศึกษามาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับก็ขอแนะนำท่านให้รู้จักกับ จริงๆไม่ต้องแนะนำให้รู้จักเนาะเพราะรู้จักอยู่แล้ว โอเคโอเคผมก็ขอแนะนำนะครับว่าที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทธิศักดิ์ สรลัมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็พบกันอีกครั้งนะครับอาจารย์ครับวันนี้เราคงจะพูดกันในเรื่องของ ปัญหาดินถล่มที่เกิดขึ้นที่ ภูเก็ตแล้วก็เชียงรายนะครับ
ครับ ครับ
ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าสาเหตุสำคัญที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอะไรที่เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดปัญหานี้ครับอาจารย์ครับ
ถ้าเอาตัวหลักๆเลยนะครับพูดที่เป็นต้นตอจริงๆก็คือปริมาณน้ำฝนที่เยอะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะฮะหรือว่าที่รอบประเทศเลยจริงๆแล้วหลายๆที่เลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีคนเสียชีวิตนะฮะก็ที่แม่อายที่เชียงใหม่ นะครับ
ที่ภูเก็ตก็มีนะ
ภูเก็ตก็มีสิบสามท่านนะฮะแล้วก็ที่แม่อายเชียงใหม่ก็รู้สึกยังจะค้นกันอยู่
ครับครับครับ อื
ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายจะเท่าไหร่แต่ประเด็นหลักก็คือว่าปริมาณน้ำฝนที่มาก
ม
แต่นี้ปริมาณน้ำฝนที่มากเนี่ยมันเป็นปัจจัยเริ่มต้นหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นตัวกระตุ้นไหมครับถือว่าเป็นตัวกระตุ้นไหมครับหรือว่า
เป็นตัว
ไม่ใช่
เราก็เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมหลักที่ทำให้เกิดการพัง
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่จะไปเร่ง นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับการก่อสร้างนะฮะ
ครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพ
การเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ผิวนะฮะเช่นต้นไม้ในภูเขา
ครับ อืม
หรือว่าบริเวณยอดเขาถ้าเกิดมีการก่อสร้างปรับเปลี่ยนแล้วก็มันอาจจะมีทางน้ำที่อาจจะไหลลงมาณจุดที่มันมันเป็น
ครับ
slope ที่ชัน
แล้วไอ้ดินไอ้ดินที่มันมีการจากการเปลี่ยนแปลงสภาพบริเวณยอดเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้รับการบดอัด
ก็มีความเสี่ยง
หรือไม่ได้มันก็ไม่ได้มีความแข็งแรงมันก็เป็นแบบหลวมๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับคือคือปกติแล้วภูเขาเนี่ยนะฮะเรานึกนึกถึงภาพเราเอาทรายมากองเอาไว้บนโต๊ะถ้าเกิดเราเราเอาฝักบัวปล่อยน้ำเบาๆไป
ครับ ครับ ครับ
โปรยๆไปมันก็คงจะค่อยๆซึมลงไปไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเราเทแรงๆ
มันมันก็ครับครับ ครับ
นะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ายอดเขาเนี่ยมันจะเกิดการสไลด์ก่อน
ครับ
นะฮะ
ยุบตัวจากยอดเขาก่อน
ยุบตัวจากยอดเขาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยในทางความเป็นจริงแล้วเนี่ยภูเขาไม่ได้เป็นรูปกรวยแต่ว่าเป็นลักษณะที่เป็นสัน
ครับ
แล้วก็มีร่องเขา
ครับ
นะฮะซึ่งเวลาฝนตกมาเนี่ย ร่องเขาพวกนี้จะเกิดการกัดเซาะแล้วขยายขึ้น นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นร่องน้ำตามธรรมชาติไหมครับ
ร่องน้ำตามธรรมชาติซึ่งการขยายขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นจุดข้างบนสุดเลยนะครับที่เป็นสันเขาเนี่ยแล้วก็เริ่มน้ำเริ่มไหลเนี่ยเราเรียกว่า zero order basin
อืม
ก็คือเป็นจุดที่เริ่มการไหลที่จะมาเป็นลำธารหรือลำน้ำอยู่ข้างล่าง นะแต่นี้ zero ก็คือข้างบนสุด นะถ้าลงมาข้างล่างมารวมกันหนึ่งสายสองสายก็เป็นสองสามสี่ออเดอร์ไป
ครับ อืมอืมอืม
แต่นี้ zero order เนี่ยตามธรรมชาติแล้วมันจะถูกขยายออกไปเรื่อยๆแล้วภูเขาก็จะเตี้ยลง
ครับ อืม
ถ้าถ้าเราไปอยู่อาศัยข้างบน นั่นก็หมายถึงว่าเราเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันมีความความเสี่ยงมีความล่อแหลมอยู่
ความเสี่ยง ครับ
นะครับถ้าเราไปก่อสร้างอาคารนะฮะที่มันไม่ปลอดภัยด้วยเช่นไปก่อสร้างอาคารโดยมีฐานรากที่อยู่ในพื้นที่ลาดชัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่หลวมเนี่ย อาคารดังกล่าวก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยเนี่ยนอกจากจะล่อแหลมแล้วเนี่ยเรายังเปราะบางอีกเปราะบางที่เอาตัวเองที่ไม่ค่อยปลอดภัยขึ้นไปอยู่นะครับนี่อันที่หนึ่งอันที่สอง
ครับ
พอมันไหลลงมาซึ่งตามธรรมชาติน้ำก็ต้องไหลตามร่องน้ำหรือร่องเขาลงมานะแล้วถ้าข้างล่างเนี่ย
ใช่ ครับครับ
แต่เดิมมันน้ำมันเคยไหลสะดวก
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราไปก่อสร้างอาคารไปบล็อกเอาไว้ไปอะไรไว้เนี่ย
เป็นบล็อกเออ
ถ้าน้ำมาน้อยๆมันก็อาจจะไหลตามร่องของมัน
ได้
แต่ว่าเมื่อฝนตกหนักซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นอย่างที่ผมเรียนอาจารย์เมื่อฝนตกหนักเนี่ยน้ำไม่ได้ไหลซิกแซกตามร่องแล้วมันจะไหลตรงๆแล้วมันจะกัดเซาะแล้วพามวลมโหฬารเนี่ยถล่มลงมาข้างล่างด้วยซึ่งกรณีแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้
ไอ้ลักษณะของชั้นดินหรือการผุพังเนี่ย
ครับ
มีส่วนไหมครับ
มีฮะถ้าตามสถิตินะฮะของประเทศไทยเนี่ยหินดินหรือหินที่ผุนะฮะ
ครับ
จากหินแกรนิตเนี่ย จะมีสถิติความเสี่ยงหรือว่า frequency ของการพิบัติเนี่ยมากที่สุดในประเทศ
อืมอืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอเรานึกถึงภาพนะครับว่าเอ๊ะแถวไหนบ้างนะที่เป็นหินแกรนิต เชียงใหม่เชียงราย
อืม
นครศรีธรรมราชเขาหลวง
อืม
นะฮะภูเก็ตเกือบจะทั้งเกาะเลยก็เป็นภูเป็นแกรนิตหมดเลยนะฮะซึ่งแกรนิตเนี่ยถ้าเราลงมาลึกในเชิง
เป็นแกรนิต
soil mechanics อีกนิดหนึ่ง
ครับ
แกรนิตเนี่ยเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะให้หินพวกกลุ่มที่เป็น sand เป็น gravel แต่ก็จะมีพวก silt ปนเข้าไป
อืม
นะฮะดังนั้นเวลามันผุพังเนี่ยแทนที่มันจะถูกกัดเซาะลงมาด้วยความที่มันมี friction angle พอสมควรมี cohesion พอสมควร ทำให้มันสะสมตัวหนา
อืม
หนามากนะฮะ
เป็นชั้นที่ยังดูเสมือนหนึ่งว่าแข็งแรง
ยังว่าแข็งแรง ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับหินทราย หินทรายพอผุกลายเป็นทราย นิดเดียวก็ถูกกัดเซาะไปแล้วแล้วก็ไปถึงหินแข็ง
อืม
ดังนั้นการสะสมตัวของเขาจึงน้อย แกรนิตสะสมตัวเยอะ เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งเขาไม่ไหว ตัวกระตุ้นหรือตัวที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พังก็คือน้ำ
อืม
มันก็จะสไลด์ลงมาหมด
เท่าที่ผมเคยเจอเนี่ยจำได้ว่าเคยไปแถวภาคเหนือเนี่ยนะฮะแล้วทีนี้เขาก่อสร้างโครงสร้างอยู่บนภูเขาแล้วเราก็เก็บตัวอย่างมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีลักษณะเหมือนหินเลยอาจารย์
ครับ
นะแต่พอเราเอามาแช่น้ำนี่มัน collapse ไปเลย
ครับ
เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันเป็นที่เราเรียกเป็น granitic soil หรือเปล่า
ครับคือ
แล้วก็เคสนี้หรือเปล่าที่ภูเก็ต
คือหินโดยเฉพาะหินแกรนิตนะครับ เวลาผุพังมันก็มีหลายระดับ นะฮะ ถ้าถ้าตาม rock mechanics หรือทางธรณีวิทยาเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่ fresh จนกระทั่งถึง completely weather
ฮะ
หินในกลุ่มที่เป็น highly weather เนี่ยก็คือผุพังสูงมากเนี่ยนะยังไม่ completely เนี่ย มันจะมี structure เหมือนหินเลยฮะอาจารย์
อ่าฮะฮะ
อาจารย์หยิบมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นหิน
เป็นก้อนเลย
แต่พอโยนลงไปปุ๊บแตก
ใช่ใช่ผมคิดว่าชาวบ้านเวลาเขาไปสร้างเนี่ยเขาคิดว่ามันคือหินเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอุ้ยมันก็แน่นมากเลยแบริ่งอาจจะสูงมากทำเป็นฐานรากตื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่ามันอยู่ในชั้นที่มันมีความลาดเอียง
ครับ
แล้วพอเจอน้ำเนี่ยที่ที่พัดลงมาเนี่ยมันก็ไหลซึมลงมาเนี่ยไอ้ชั้นพวกนี้ก็
ก็สไลด์ลงมาใช่ใช่
มันก็สไลด์ลงมาเพราะว่ามันก็ไม่มีการยึดเกาะอีกต่อไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งของการอยู่อาศัยในพื้นที่ภูเขาจึงสำคัญ
ครับ
ตำแหน่งที่ไม่ใช่เป็นบริเวณ zero order basin ที่มันจะขยายตัวไป
อืม
ตำแหน่งที่ไม่ใช่ตรงร่อง ตรง slope หรือข้างล่าง นะฮะก็พวกนี้เป็นตำแหน่งอันตรายหมด
แล้วทีนี้ที่ภูเก็ตกับที่เชียงรายเนี่ย ในแง่ของสภาพทางธรณีวิทยาเนี่ย เราถือเป็นพื้นที่อ่อนไหวไหม
ครับ
แล้วมีความเสี่ยงสูงไหม
ครับภูเก็ตนะฮะก็หินแกรนิตนะครับ
ที่เกิดเหตุนั่นน่ะ
ที่เกิดเหตุนะฮะเชียงใหม่นะครับแถวแม่อายบริเวณนั้นก็มีกลุ่มที่เป็นหินแกรนิตแต่ต้องไปเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ลงข้อมูล
อืมอืม
แต่ว่าในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็มีภูเขาหินแกรนิตแต่เราก็อย่าไป specific ว่าอันดับที่หนึ่งคือแกรนิตจะต้องอันตรายที่สุด
อ่าอ่าฮะฮะ
อันดับที่สองรองลงมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มหินตะกอนที่แทรกสลับชั้นเป็นพวก mudstone พวก
อืม อืม
shale
อืม
หินที่มันมีกระบวนการในการขยับของเปลือกโลกแล้วมันแตกเยอะๆแล้วมันมี plane ที่มันไม่ได้แนวเป็นอยู่ในแนวนอนเนี่ยนะครับ
อืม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  ครับ
โอกาสที่จะสไลด์ลงมาเช่นอย่างในกรณีของจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ฮะจำได้ฮะฮะอันนั้นเยอะเลย
อันนั้นก็ก็ไหลลงมาเป็นโคลนเลย
เอออันนั้นเยอะอันนั้นเกิดอันนั้นรู้สึกจะแบบเป็นเหตุการณ์ใหญ่เลย
นะฮะ ใหญ่มากเพราะทั้งจังหวัดเลยครับทั้งจังหวัดเลยครับ
นะครับใช่
อันตราย
ครับแล้วทีนี้ มันมีวิธีการ แก้ไขไหม
ถ้าเรามองเราคุยกันแบบวิศวกรเนี่ย
ครับ
เราเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายได้
เราคงไม่สามารถไปแก้ไขมันได้ถูกไหม
เพราะเราแก้ไขไม่ได้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราบอกว่าในเชิงนโยบายนะฮะว่าเราจะต้องไปดูภูเขาทุกลูกเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะไปแก้เราก็คงงงว่าจะไปแก้ตรงไหนดี
อ่าอ่าอ่าจะไปแก้ไป strengthen มันมันคงทำไม่ได้
ใช่ ดังนั้นเราก็ต้องโฟกัสไปที่จุดที่มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงหรือความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วเราก็ต้องไปประเมินตัวภูเขาร่องตรงนั้นช่องช่องตรงนั้น slope ตรงนั้นว่าปลอดภัยหรือไม่ แล้วถึงไปทำการดำเนินการแก้ไขซึ่งวิธีการในการจัดการหรือ mitigation เนี่ยมีสองแบบ อันที่หนึ่งก็คือไปทำให้มันแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะเราก็มีเทคนิคทางวิศวกรรมเยอะแยะเลย
ครับ
นะครับนะฮะล็อก bolt ก็ดีนะฮะทำ retaining wall ก็ดีนะครับหรืออันที่สองเนี่ยเราก็ยอมรับมันว่าโอ้โหมันใหญ่ซะเหลือเกินจนเราทำอะไรไม่ไหวเราก็ทำลักษณะของการป้องกันหรือชะลอ นะฮะก่อนที่จะมาถึงชุมชน
ครับ
นะเช่นทำฝายดักตะกอนทำ sabo dam ทำ check dam นะที่กักตะกอนเอาไว้แต่ว่าให้น้ำไหลลงมาไม่ให้มวลมันมีผลกระทบ
และทีนี้ในแง่ประชาชนเนี่ยในเมื่อเราวิทยาการมันก็ก้าวหน้าพอที่จะรู้ว่าบริเวณไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงโอกาสที่จะเกิดปัญหานี้มีหน่วยงานหรือองค์กรที่รับผิดชอบควรจะออกกฎระเบียบไหมว่าพื้นที่นี้คุณอย่าไปสร้างนะ
ครับ
พื้นที่นี้ห้ามก่อสร้างนะอะไรแบบนี้มันมันน่าจะดีกว่าไหม
ครับ มัน มันมีสอง
มันเป็นเชิงป้องกัน
มันมีสองประเด็นนะครับก็คือเมื่อกี้เราคุยเรื่องโครงสร้างที่จะไปทำการลดนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยง
ครับ
ปัญหาคือพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในป่า ดังนั้นการไปก่อสร้างโครงสร้างไป strengthening ไปทำการลดความรุนแรงมันคือมันไม่สามารถทำได้
เออมันยุ่งยากเออ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ตามกฎหมายแล้วคือพื้นที่ป่าไม้
เออห้ามยุ่งห้ามเข้าไปทำลายเออ
พื้นที่อุทยานนะฮะซึ่งซึ่งถ้าจะแก้ตรงนี้มันก็ต้องไปแก้ใน policy แก้กฎหมายก่อนนี่อันที่หนึ่งอันที่สองในแง่ของเรื่องของโซนนิ่ง
ครับ
นะฮะที่อาจารย์ถามเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะแล้วไม่ให้ก็อยู่ได้ไหมปัญหาสำคัญของบ้านเราก็คือว่ากฎหมายที่ดินกฎหมายป่าไม้เนี่ยออกมาทีหลัง
อืมเขาอยู่ก่อนแล้ว
นะฮะมีหลายมีหลายชุมชนอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงจริงๆนะฮะกฎหมายก็ยากที่จะไปเอาเขาออก
อืม
นะแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้ด้วยความสมัครใจของชุมชนด้วยเช่น
อืมอืมอืม
กรณีของดินถล่มที่จังหวัดน่านที่บ่อเกลือหรือน้ำป่าอุตรดิตถ์อันนั้นคือย้ายทั้งหมู่บ้านเลย
คือเขาเขาก็ยอมรับในความเสี่ยงแล้วก็เออ
เขายอมรับเพราะว่ามันมันหนึ่งก็คือรัฐก็ไม่ได้มีงบที่จะไปทำให้ slope แข็งแรงขึ้นแล้วก็ตัวเขาเองก็อยู่ทำใต้ความเสี่ยง
อ่าอ่าอ่า เออ
นะฮะดังนั้นมีกฎหมายไหมก็มีกฎหมายปภป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเมื่อเกิดเหตุที่รุนแรงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นอำนาจที่เกี่ยวข้องนะฮะกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะย้ายออกนะครับแต่ว่าสมมุติว่าตอนนี้พี่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตข้างบนเป็นภูเขาพี่อยู่ตีนเขานะฮะพี่ก็รู้แหละว่าเสี่ยง
ครับ ใช่
แต่อยู่ดีเขาบอกว่านายกเทศมนตรีบอกพี่ย้ายออกเถอะตรงนี้มันเสี่ยง
อืมอืม
มันก็คงไม่ง่ายใช่ไหมครับ
มันก็มันมันก็ต้องมีอะไรรองรับแล้วก็มันอาจจะมี่หลายเรื่องหลายองค์ประกอบที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช แล้วแล้วพื้นที่มูลค่ามโหฬารขนาดนั้น
เอ่อในแง่สังคมในแง่อะไรอีกเยอะแยะเลยตามมา
ยากครับครับ
ทีนี้เอ่อก็มีคนสงสัยถามว่าเอ๊ะในพื้นที่พวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ย มันไม่มีการแจ้งเตือนเหรอ
อ่าระบบการแจ้งเตือนเรามองเป็นสองเรื่องนะครับ น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะฮะ กับเฉพาะดินโคลนถล่มอย่างเดียวนะฮะ เรื่องน้ำป่าไหลหลากเนี่ยถ้าเทียบกับดินโคลนถล่มเนี่ยดินโคลนถล่มมีระบบการจัดการในการแจ้งเตือนที่ดีกว่า
อืม
นะฮะเพราะว่าดินโคลนถล่มเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะฮะที่กรมทรัพยากรธรณีปภเนี่ย เข้าไปทำงานร่วมกับชุมชน
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มที่จะทำเขาเรียกว่ากระบวนการ community base นะฮะก็คือเอาชุมชนเนี่ยคือคือคือหน่วยงานรับยอมรับว่าไม่มีกำลังพอที่จะไปนั่งดูทุกชุมชนซึ่งมีประมาณ
ครับ
ห้าพัน ถึง หมื่น ชุมชนที่เสี่ยง
อืมครับ
ดังนั้นก็ไปเทรน นะทางชุมชนให้รู้ว่าเมื่อมีเหตุการณ์จะพังเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรบ้าง
อื
เอากระบอกวัดน้ำฝนไปให้นะฮะดังนั้นเนี่ย
ม อื ม
เหตุการณ์ที่เราไม่ค่อยรับรู้ก็คือว่าจริงๆมีหลายชุมชนมากนะครับในประเทศไทยที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยซึ่งหนีออกก่อนที่จะเกิดเหตุ
อืม
ด้วยตัวเขาเอง
เนื่องจากมันไม่เกิดเหตุเลยไม่เป็นข่าว
ใช่
ก็เลยมีใครไม่ไม่ไม่มีการสูญเสีย
ใช่ แต่แต่ว่าตรงนี้สิ่งที่ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญก็คือว่าหน่วยงานราชการเนี่ยจะต้องตั้งงบประมาณในการที่จะให้มีการซ้อมมีการให้หน่วยงานเข้าไปอยู่ตลอด
เออ
นะครับนะฮะแต่ในขณะที่น้ำท่วม อย่างกรณีเชียงรายเนี่ยนะครับที่น้ำท่วมโอ้โหลานบ้าน
ครับ สดสดร้อนร้อนๆครับ
บ้านผมก็ท่วมยังสูบน้ำอยู่เลยเนี่ยนะฮะตอนนี้ ที่เชียงรายเนี่ยปรากฏว่า มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ที่เคยจะต้องมาซ้อมกันก่อนเอาง่ายๆเลย
ใช่ใช่รู้สึกมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ เหลือวิสัย
เหลือวิสัยนะครับ
อ่าเหลือวิสัยครับครับ
หรือแม้กระทั่งย้อนกลับมาที่ดินถล่มเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องอุตรดิตถ์ อันนั้นก็เหลือวิสัยเหมือนกันพังทั้งจังหวัดเลย
อื ม ครับ
นะฮะก็ไม่รู้จะซ้อมยังไงเหมือนกันครับ
แล้วทีนี้จะพูดถึงประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงในพื้นที่เสี่ยง
ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเสี่ยงไหม
อืม
นะครับนะฮะกรมทรัพยากรธรณีมีแผนที่เสี่ยงภัยระดับชุมชนอยู่ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นของดีมากนะฮะไปดูเลยครับไปเปิดเว็บไซต์ของกรมไปโหลดมาเลยว่าหมู่บ้านท่านหมู่บ้านอะไร
อืม เสี่ยงไหม
เสี่ยงไหมนะฮะเมื่อท่านรู้ว่าท่านเสี่ยงปุ๊บเนี่ย ก็ต้องดำเนินการดูว่ามันจะมีกระบวนการผู้นำชุมชนต่างๆจะมีการเตือนภัยมาถึงเราได้ยังไงบ้าง
อืม
คือเอาเอาเรื่องเอาเรื่องของการเตือนและอพยพก่อนเป็นตัวแรก นะฮะต้องหาช่องทางต้องคุยกับผู้นำชุมชนว่าเฮ้ยอันนี้พวกเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยผู้ใหญ่บ้านจะจะมีกระบวนการในการเตือนพวกเรายังไง จริงๆแล้วนะฮะเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ผมจะบอกว่าจัดการง่ายก็ง่ายยากก็ยากถ้าทำให้มันยากวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นดินโคลนถล่มน้ำท่วมเนี่ย ถึงไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่ซ้อมทุกปี
อืม
ซ้อมประจำทุกปีอย่างน้อยอย่างน้อยทุกคนจะรู้ว่าตัวเองควรจะต้องทำอะไร
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดขาดการซ้อมก็ก็จบนะฮะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่ง รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนสองหาวิธีการในรับการรับข้อมูลอันที่สามนะถ้าจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างที่อยู่อาศัยเช่นเราอยู่ในพื้นที่ที่น้ำป่าไหลหลากก็ทำบ้านยกพื้นสูง ใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วหลายบ้าน ยกตัวอย่างเช่นนะฮะแถบๆที่อยู่ชายทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะครับมีน้ำทะเลเข้ามาบ่อยๆเขาก็ยกบ้านหนีนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะหนักไปกว่านั้นก็คือทำกำแพงกันดินนะครับหรือทำโครงสร้างที่มันปลอดภัยขึ้นครับ
อ่าอันนี้อันนี้โอเค แต่ทีนี้ถ้าอย่างอย่างพื้นที่ <laughs> ชายเขาเนี่ยบางทีการยกพื้นสูงเนี่ยมันก็หนีไอ้ boulder ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมผมดูตามเนื้อเขาโอ้ boulder แบบใหญ่มากอ่ะเนี่ยลงมาในเปรี้ยงเดียวบ้านแบบไปเลย
ครับเดิมพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมาเรื่องของการ อพยพหนีภัยให้ทัน นะครับก็ต้องคุยกับชุมชนคุยกับผู้นำชุมชนนะฮะเพื่อที่จะซักซ้อมการซักซ้อมนี่ผมเคยไปช่วยทางชุมชนดำเนินการมีความละเอียดอ่อนมากครับอาจารย์เช่น สมมุติว่าเกิดตอนสองโมงบ่ายสองโมง เวลาเกิดเหตุขึ้นปุ๊บมีสัญญาณเตือนภัยขึ้นถามว่าคนไปไหนรู้ไหมครับ
นอน
ไปโรงเรียน
อืม
พ่อแม่ทุกคนไปรับลูกก่อน นะฮะไปรับลูกก่อนพ่อแม่ทุกคนเนี่ยสัญญาณดังปุ๊บเนี่ยคือพฤติกรรมมันมันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะว่าสัญญาณดังปุ๊บทุกคนจะออกหนีออกจากที่ที่
อืมอืมอืม พื้นที่เออเออเออ
ไม่ใช่ฮะ นะฮะถ้า
ทุกคนไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่ง
ถ้าถ้าไม่มีการซักซ้อมถ้าไม่มีการซักซ้อม คุณครูอาจจะบอกว่าเมื่อสัญญาณดังปุ๊บก็เอานักเรียนออกจากพื้นที่ส่วนแพ่แม่ก็ไม่ได้รู้ว่าลูกกำลังออกก็เข้าไปในพื้นที่
อืม อืมอืม
เห็นไหมฮะมันจะมั่วซั่วไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นการซักซ้อมเนี่ยก็สำคัญอันที่สองเอาแล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่อยู่ที่บ้านล่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
เอายังไงลูกก็ต้องรับแม่ก็ต้อง
รู้สึกกังวลไปหมด
กังวลไปหมดแต่นี้ถ้าไม่ซ้อมเนี่ยมันไม่แม้กระทั่งในครอบครัวไม่เคยคุยกัน
อืมอืม อืมอืมอืม
นะว่าฉันจะเอายังไงดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการซ้อมนี่สำคัญนะครับกับการที่ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่เสี่ยงดินถล่มคืออะไรรู้ไหมอาจารย์มีสองแบบ อันที่หนึ่งคือเราเอาตัวไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อืม
เช่นพื้นที่ที่น้ำจะหลากมาอะไรมาอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่หรือเราไปทำให้ตัวเองเสี่ยง เช่นการไปตัดไหล่เขา
อันนี้อันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำมือมนุษย์เออ
<laughs> แล้วก็ไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นนะถ้าตัดไหล่เขาเกินสามเมตรห้าเมตรมีความชัน
ครับครับ เออเออเออมันก็ไม่เสถียรภาพก็หายไป
ก็อันตรายใช่ครับ
แล้วอะไรเป็นถ้าเราแบบชาวบ้านนะผมเป็นชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ตัว warning ที่ดีที่สุดสำหรับชาวบ้านเนี่ยคืออะไรว่าเฮ้ย
ปริมาณน้ำฝน
คือดูว่าถ้าฝนตก
ใช่
ติดต่อกันหลายวัน
ครับ
ก็ควรที่จะ
ยกตัวอย่างเช่น
เตรียมตัว
กรณีของเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยนะครับอาจารย์ฝนประมาณสามร้อยมิลลิเมตรบวกเท่านั้นเลย
อืม ที่ภูเก็ตก็เห็นว่าสองร้อยเออ
ครับบางวันแค่วันเดียวนี่สองร้อยมิล นะซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะฮะบางจังหวัดเนี่ยฝนเฉลี่ยรายปีเนี่ยอยู่ประมาณสักพันสองพันสามนั่นหมายถึงว่ามันหนึ่งในสามไอ้หนึ่งในห้า
เออ เออเออเอออันนี้วันเดียว
หนึ่งในสี่แล้วนี่วันเดียวไปสามร้อยสี่ร้อยแล้ว
กระหน่ำ
ดังนั้นเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยสำคัญมากซึ่งหน่วยงานต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นกรมทรัพยากรธรณีหรือปภ.ก็จะมีกระบอกวัดน้ำฝน อันนี้เราก็ยกหูโทรหาเขาได้เลยแล้วเขามาส่งให้เขาแค่แค่ขอข้อมูลเราว่าเราอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับเบอร์โทรอะไรแค่นั้นเอง
แต่ทีนี้ผมว่ามันก็ชาวบ้านก็อาจจะก็คือชาวบ้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหน่วยงานหรือบุคลากรของรัฐที่มีความรู้ความเข้าใจ
ก็อาจจะไม่สนใจครับ ครับ
ถูกไหมครับทำหน้าที่ทำหน้าที่คอยแจ้งเตือนหรือคอยสอดส่องว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยงแต่ทีนี้ เท่าที่เราดูมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องของไฟไหม้ฟางเนาะ พอเกิดเหตุทีหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราจะต้องมีมาตรการอย่างนู้นอย่างนี้
ไฟไฟไหม้ฟางทั้ง ผมก็ไม่แน่ใจคือหน่วยงานราชการบางหน่วยงานเขาก็ทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็แน่นอนพอมีเรื่องการเมืองการเมืองมันก็จะเป็นไฟไหม้ฟางก็อาจจะเป็นไปได้ อีกอันหนึ่งนะอาจารย์ใกล้ตัวเรามากงานวิจัย
ครับ
พอมีเหตุภัยพิบัตินะฮะยกตัวอย่างเช่นดินถล่มขึ้นเนี่ยผมดูมาหลายปีแล้ว ก็จะมีจำนวนงานวิจัยที่เพิ่มขึ้นแล้วส่วนมากก็หายไป
งานวิจัยในเรื่องพวกนี้อ่า
นะครับผมทำวิจัยเรื่องนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่ว่าจะจะดีจะจนยังไงเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่เราก็จะเห็นไซเคิลปื๊ดแล้วสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือว่าพอเกิดอะไรขึ้นมาคนก็จะไปทำอะไรที่ซ้ำๆกัน
ก็เป็นไซเคิล อืม
ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราพูดในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการเกิดดินถล่มเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือ ปริมาณฝน
แรงน้ำฝนใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็แล้วก็การที่เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่
ใช่ครับ
ตามธรรมชาติเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจริงๆแล้วเนี่ย คนที่อยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ไงว่าเขามีความเสี่ยง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของปภ.ของทางท้องถิ่นปภ.ของอบต.ปภ.ของจังหวัดนะครับที่จากนี้ไปคงจะต้องทำงานให้หนักขึ้นเชื่อว่าเขาทำงานหนักอยู่แล้วนะครับ
ครับครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ ลาดเชิงเขานะครับพื้นที่เชิงเขาที่เกิดปัญหาอย่างนี้ก็เกิดขึ้นทุกปีนะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้นะครับก็จะทำให้รู้ว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของฝนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่เองเนี่ยท่านก็ต้องรู้ว่าท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือไม่นะครับด้วยตัวเองผมว่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเสี่ยงหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้ามันมีฝนตกหนักต่อเนื่องกันหลายวัน นะครับเราอยู่บริเวณเชิงเขาเนี่ยโอกาสที่สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็อาจจะไหลลงมาหาเราได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ควรที่จะอพยพนะครับซึ่งอันนี้เราก็คงเป็นบังคับไม่ได้ว่าคุณจะต้องอพยพเนาะ
อพยพที่ดีที่สุด ก็คือการอพยพด้วยตัวเอง อันนี้พิสูจน์แล้วฮะคือจะไปรอรัฐให้มาสั่งการให้มาบอกเนี่ยไม่ได้ดังนั้น
ครับ
ดีที่สุดคืออพยพด้วยตัวเอง
อืม
แต่ว่านั่นหมายความว่าหน่วยงานรัฐไม่ได้ไม่ใช่ไม่เขาไม่ทำงานนะฮะ หน่วยงานรัฐก็ไปให้ความรู้เขาก่อน
ใช่ใช่
ให้เครื่องมือเขานะครับครับ
ใช่ ครับโอเคนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับรายการโยธาน่ารู้ที่เราคุยกันในเรื่องของปัญหาดินถล่มที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตหรือว่าเชียงรายนะครับซึ่งท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของแกรนิตที่มีการผุพัง นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ในเรื่องของเชิงป้องกัน เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะเมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้วทุกคนก็จะเริ่มลืมแล้วก็มันก็จะวนซ้ำกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับรายการโยธาน่ารู้ในเรื่องของ ดินถล่มก็คงจะ หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการโยธาน่ารู้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
โยธานารู้กับลุงพานิชวิศวกรที่น่าภูมิใจ เจคนที่คลีที่ความรู้ใหม่ๆพาเราไปสร้างสรรค์วิศวกรรมโยธามาสร้างสะพานทอดยาวสู่ฝัน ยึดมั่นหลักการสร้างเส้นทางไกล วิศวกรโยธาชี้นำไปสานฝันให้เป็นจริงดังใจหวัง วิศวกรโยธาแข็งแข็งประสานทฤษฎีทุกแขนง ลุงพานิชชี้แนะแนวทางขั้นการพัฒนาสร้างสรรค์เรื่องงานโยธานารู้กับลุงพานิช